ที่อาจารย์นุ้ยลำโพงนุ้ยก็ลำโพงชาแนลสิพามาสวดมนต์กันจ้าบางมือกับสวดบางมือกับบริสวดจ้ากับบริสวดทุกมืองแต่ว่ามือใดที่แบบนั่นแนี่กับสวดมือใดบุคานกับสวดมือใดคานกับบริสวดพี่นเอาไงบริสวดทุกเมือง เราจะพามาสวดกันคาถาคาถาชุมนุมเทวดาอัญเชิญเทวดาสมัญตาจารวาเจสุอัตตาัจจันตุเทวดาสัพธรรมังโมนิดาชัสสานันตุสักโมกขังสักเฮกามีจารุเปคิรฤษีฆราจรเตจันทันติเขวิตมาเนทีทีเปจะ ที่เปิดรัจะเขมแต่รู้ว่านัในเคหะวัฒนทุหิเกตมาจะยันตุเทวาชลมยะขาคณะพนคาินทางาสนที่เกยงมนีว่าจะนองสาวมีสุนัตุธรมสาวนโรย์ยรันตาธรรมสวนักโรย์ยรันตาธรรมสาวนักโกรยมรันตาสําเนียงสําเนียงไดบัวได้ังไงกันยว่ากันเจ้ะ ิบริช่องสำเนียงคือพระสงฆ์เพื่พนนะจ๊ะอิมินาสากักการะนาพุทธังอภิปูชายามิอิมินาสักการะนาธรรมังอภิปูชยามิอิมินาสักการะนาสังฆังอภิปูชายามิอะรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธัทงภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตัวพะพุตาธรมโมธรรมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะพุทธโตสาวกะสังโฆสังฆังนามามิสาธุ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 นัมโมตัสสะพุทธโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัมโมตัสสะพุทธโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัวสาวกตัวเดียวสมมาสมุทรศักดวันทามิพุทธังสัพพะมีโธสังคมดมีบันเตวันทามิธัมมังสัพพะมีโธสังคมดมีบันเตวันทามิสังขังสัพพะมีโธสังคมดมีบันเตพุทธังสรณังกฉามิธัมมังสรณังกฉามิสังขังสรณังกฉามิ ุติยมปีพุทธังสระังกชามิทุติยมปิธัมมังสรณังกชามิทุติยมปิสังฆังสรณังกชามิตติยมปิพุทธังสรณังกชามิตติยมปิธัมมังสรณังกชามิตติยมปิสังฆังสรณังกชามิมะยังบัเทวิสุงวิสุงระกนทธายาติสรณนีนาสหาปัญจสิลานิยาจามะทุติยมปิมะยังบันเทวิสุงวิสุงรกนทธายาติสรณนีนาสหาปัญจสิลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังปันเตวิสุงวิสุงดะขณะธายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะต่อไปกับสิ่ห้าจ้ะปานาติปาตาเวรมณีสิกาปังสมาริยามิอทินาธานาเวรมณีสิกาปังสมาริยามิกามีสุมิชาจาราเวรมณีสิกาปังสมาริยามิ มุสาวาทเวรมณีสิกาปะทังสมาธิยามิสุดาเมลยามาชะปะมาทะธานาเวรมณีสิกาปะทังสมาธิยามิขมรัตนะขมรัตนะธรรมพระมาจลกาธิปติสหั์พติกอัญเชลีอินอทิวะลังอาจาจารัสติธาสัตตาปารัารารกชกาชาติกาเทเสตรุระมังนุกัมปิมงปังปัจจังขมรัตนะพระปริต วิปติปฏิภาัยสภาศพศพติศิธิยาสภาทุกขวินาศายาปริตังพุทธมากหลังว uh ิปติปฏิภาัยสภาศพศพติศิธิยาศพภัยวินาศายาปริตังพุทธมากหลังวิปติปฏิภาัยสภาศพศพติศิธิยาศพโรคภัวินาศายาปริตังพุทธมากหลังถวายถวายพรพระอิติปิโสพพุทธคุณ ติปสภาวรหางสมาชิกผทวิชชาจรณะสมปันโนสตโตโลกะวิถอนุตโรปุริสธัมะสารถีสถานทวะมนุสสานังพุทโธกวาติธรรมคุณสวัโตพคะธัมโมสทิติโกอาการลิโกอิเปสิโกอปนยิโกปจตังวิิตพมโยหิติต่อไปก็เป็นสังกคุณ ชุปติปนุปภะวัตโตสาวกสังโฆอุชุปติปนุปภะกวัตโตสาวกสังโฆยัยะปติปนุปภะกวัตโตสาวกสังโฆสามิจิตปติปนุปภะกวัตโตสาวกสังโฆยัติทังเจตาริปุริสายุคานิอัตปุริสบุคลาอิสปักวัตโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปะหุนยโยทักขุนยโยอัญชรีกุลยิกรณิกโอัญโชรีกรณียโยอนุตตลังคยัะเฆตังโลกะสาติพุทธชัยมงคลพุทธชัยมงคลคาถาพาหุง พาหุสหัสสะมะพินิมิตาสาวุธันตังคิเมกะลังอุทิตากราสะเสนะมารดนาทิธรรมวิชินาจิตตวามุนีโสตเตจรสะกพระวสุเตชะยยมังคาลานิมาราติเลกมะพิยุจิตาลับมาราติเลกมะพิยุจิตาสภะระติงโครัมปะนาจะวะขมะกขมัก ถายาังตินตาวิธินาชิตวามุนีโทดใเ้าสาวพวัตเตชายมังคลานีน่าจาร์คีนิฆชะบลังอติมัตตปูตังตาว่าจกรรมมาสนีวสุธารุนตังเมตัมปุสกวิธินาชิตวามุนิโอดตชะสาพวัตเตชายมังคลานีอุคิตขาขามติหารสุธารุนตังทาวันติโยชาัประทาง วีมาละวันตังอิทีพิสังขตมโนชิตตมุนีโทดันเตชะสัพพวัตุเตชะจุมังคลานิกตวานะกัฏามุทัังอิวะกัมพิณิยาจินจายะทุตวัจนนังชายยะกายะมัชเ์สันเตนะโสมาวิธินาชิตตวามุนีโทดันเตชะสัพพวัตุเตชะจุมังคลานิสัจจังวิหานจามติสัจจะ กวาทะเกตุงวาท้าวเวโรปิตามาลังอติยันตาพุทังปัญญาปทิปเชลุชลิโตชชตวามุนินโทตันเตชัสสาวาตุเตชัยยังมังกลานินันทปนันทาพุชักขังเมพุธังมหิติงปุเตนะเทละพุชักเฮน่าธรรมะปยัญโตอิทูปพสเสววิธินัชิตวามุนินโทตันเตชัสสาวาตุเตชัยยังมังกลานิ ทุกข้าหาทิ่ติพุทธเคนใสุทัตถาตุท,าทางปัมมังวิสุทธิชุติมิติปากาพิธานังยานาคเทนนวิจัยนาชิตวามุนิโนโต,ตันเตชะสาว,วาุกตตชะยยมังคลานิเอตาปิพุทธชัยมังคละอัฏฐาคาโยวจาจโนโทีนะที่ในาสารเตมันตันฮีตวานาเนานะกิตวานาเน,น,นกาวิวิธานิจุป,ปัตตวานิโมขังสุงขังอธิคาเมยะนาโดสปัญโยชัยปรชัยปริตม,มหากามหากา อาหัการุณิโกนาโทหิตายาสภาปานิลังปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมงเอเตนะสัจจวาเชนะโหตุเตชะยมังกะลังชายันตุภริยามุเสักยานังนันทิพฒนังเอวัง ตังวิเชโยหูนิชยาตูนยชัยมังคเลอาาลิิตัลังเกสิเสปทวีปะเลิพิอภิเสกเกตพระพุทธนาคขปตุปมทติสุนักตังสุมังกรังสุปะตังสุหุติตังสุขานุสุโหตโตจัสุจิทังปรมัจาุสุปัทินางกาะกมังวจางกัมังปะคินังปะทักคินางมโนกมังปนิทิเตปะทักคินางปะทักคีนางมโนกัรมังปิทิเปะทักนางระทัุคีนางนิการตะวันหนาภาพันตติะทักกินเอเพราะวัตุสภาพ ธรรมานุภาพเวนะสัทธาโสตถิภวตุเตภวตุสภังกรังรักขันตุสภพเทวตาสภาพสังขานุภาเวนะสัทธาโสตถิภวตุเตวันนี้ก็อัญเชิญเทวดาท่านกลับเลยครับเทวดาเทวตาอุยโยชนะคาถาอัญเชิญเทวดากับ ปตตาจันิทุกขาภยปตตาจันนิภัยโสกปตตาจันิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะัมภิสัมปทังสัมปตสัมังปุญญะสัมปทังสัพเี โสตถทีพพ่อตูดีพ่อพ่ตุสพมังครัดงรักตุสพเทวตาสภวพสังขานุภาเวนัสราสุตาทีพ่อพะตุเตุกขับปัตตาจันนิุกขาพยัยปัตตาจันิพยาสกปัตตาจันิสกาหหนตุสเพปิปาริโนเอตาวตาจะอามเหิสัมปทางพุญญาสัมปทางเซสัพเทวานุโมทันตุสภาพสัมปสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัปทาภาวนาพิรตังตุฆัดจันตุส คัจันตุเทเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัตาปเจกนันจายังพระรังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสาธุ